ผมรู้สึกเป็นเกียรตินะครับ แล้วก็รู้สึกตื้นตันใจสำหรับการสนับสนุนของพ่อแม่พี่น้องชาวจังหวัดพิษณุโลกเขตหนึ่งมากๆนะครับ วันนี้มาเป็นผู้ช่วยหาเสียงเต็มตัว แล้วก็วันนี้คงจะไม่ได้มาอะไรมากนะครับ แต่อยากจะมาเล่าความในใจให้ฟังนะครับ ก็ตั้งแต่ที่ผมชนะการเลือกตั้งในปี 2562 ผมพยายามจะสร้างวัฒนธรรมใหม่ของการเมืองไทยที่จังหวัดพิษณุโลก วันที่ผมชนะแรกๆนะครับ ก็มีคนเชิญผมไปทานข้าวที่บ้าน เป็นนายกท้องถิ่นท่านหนึ่ง ผมก็ขับรถของผมไปคันเดิม มีเพื่อนไปด้วยคนหนึ่ง เขาบอกอย่างนี้ไม่ใช่สสไปเปลี่ยนรถซะ รถสสมันต้องใหญ่กว่านี้ ฟิล์มมันต้องดำกว่านี้ ลูกน้องต้องเยอะกว่านี้ ไปหามาใหม่ อย่างนี้ไม่ใช่สสเขาก็สอนผมอย่างนี้ ท่านว่าผมเชื่อไม่เชื่อ มีใครเจอผมขี่มอไซค์อยู่ตลาดใต้บ้างยกมือ มีใครเห็นผมกินก๋วยเตี๋ยวเฮียธงอยู่บ้างยกมือ อ้าวผมก็ยังเป็นสสไม่ใช่เหรอ ผมก็ยังยืนขึ้นพูดในสภาในนามของคนพิษณุโลกเขตหนึ่งไม่ใช่เหรอ ผมก็ลำบากใจนะ เพราะไปไหนมาไหนผมใส่ขาสั้นเดินอยู่ริมแม่น้ำเนี่ย คนก็ต้องซุบซิบกันว่านี่มันใช่รองประธานสภาหรือเปล่า ปรากฏว่าใช่ เพราะตัวผมไม่มีอะไรเลยครับ ไม่มีศัตรูอะไรจะมาจ้องทำร้ายร่างกายผม ผมไม่เคยไปโกงใคร ผมไม่เคยไปล้ำเส้นใคร เด็กนักเรียนคนหนึ่งผมยังไม่เคยฝากเข้าโรงเรียนเลย แล้วคุณคิดว่าแบบนี้ผมใช่สสของคนพิษณุโลกไหมครับ และท่านจะกลับไปหาสสแบบเดิมเหรอ จริงไม่จริง สสที่บ้านใหญ่โตมโหฬารนะ จะเจอได้คุยได้กับเลขาเขาคนเดียว แล้วก็เต็มไปด้วยเรื่องอื้อฉาวของการทำสัมปทานของการทุจริตของการที่ร่ำรวยเกินปกติ ตอนที่หมออ๋องไปยื่นทรัพย์สินกับปปช.เตรียมเข้าเป็นรองประธานสภาผู้แทนราษฎรเขาถามว่ามีแค่นี้เองเหรอ นี่ผมก็จะทำอีกรอบหนึ่งแล้วเนี่ย หลุดจากตำแหน่งไป เพิ่มมาไม่กี่บาทเอง เพราะเงินเดือนขึ้น 2,000 พี่น้อง นี่แหละครับ อันนี้แหละเราเลยบอกว่าเราไม่ได้มาเพื่อตัวเอง เราไม่ได้มาเพื่อจะมานั่งรถใหญ่ๆ เราไม่ได้มาเพื่อจะมีคนติดตามเยอะๆ แต่เรามาเพื่อรับใช้ประชาชน คุณเคยเห็นคนรับใช้มันรถใหญ่เหรอ คนรับใช้ก็คือคนรับใช้ผมก็ไม่ได้ว่ายากจนอะไรนะแต่ผมต้องพร้อม ให้ทุกท่านเรียกใช้เพราะผมเป็นสสของทุกท่าน ผมนึกว่าผมสร้างการเปลี่ยนแปลงได้แล้วและชาวพิษณุโลกจะรักษาวัฒนธรรมนี้ต่อไปอีก ผมเข้าไปในสภาผู้แทนราษฎร ในฐานะรองประมุข ฝ่ายนิติบัญญัติ รอดเข้าไปได้คนเดียว ตอนแรกนึกว่าจะได้เป็นประธานสภามีพิธาเป็นนายก แม่ อยากจะเป็นคนนำอภิปรายไม่ไว้วางใจพิธาซะหน่อย แต่ทุกท่านครับมันก็เป็นอย่างนี้แหละฮะ ประเทศเรามันเจริญยาก ผมเข้าไปเป็นรองประธานสภาผู้แทนราษฎร คุณว่าผมเหนื่อยหรือผมสบาย ทำไมผมเหนื่อยรู้ไหม ผมไม่ได้เหนื่อยเพราะอะไรเลยนะดันสัญญาเอาไว้เยอะ ว่าจะทำอะไรบ้างเนี่ยคุณช่อเนี่ยช่วยผมตรวจสคริปต์เนี่ยสัญญาไว้เพียบเลย ทีนี้ถ้าคุณจะนั่งเฉยๆเซ็นแฟ้มอะโคตรสบาย ถ้าคุณจะแค่ไปงานเลี้ยงสถานทูตแล้วก็แจกนามบัตรและกินไวน์อันนั้นโคตรสบาย แต่ผมดันไปสัญญาไว้เยอะ สัญญาว่าจะทำสภาโปร่งใส สัญญาว่าจะทำสภาของประชาชน สัญญาว่าจะทำสภาที่มีประสิทธิภาพโคตรเหนื่อยเลยแต่ผมทำสำเร็จแล้ว ผมก็เอ๊ะเรื่องที่ผมทำมันก็ไม่ยากนี่หว่า ทำไมคนเก่าๆเขาไม่ทำกันอันนี้แหละครับ เหตุผลของเราที่ต้องตั้งพรรคอนาคตใหม่ ถ้าพรรคการเมืองเก่าๆเขาทำไปแล้ว และประเทศมันดีแล้วเราจะมานั่งอย่างนี้กันทำไมจริงไม่จริง ถ้านักการเมืองเก่าๆเขารักสัญญาผมขอแค่ครึ่งเดียวนะ ผมขอแค่ครึ่งเดียวกับที่เขาพูดบนเวทีกับที่เขาพูดบนดีเบตประเทศแม่งเจริญไปแล้ว แต่นี่มึงเล่นไม่รักษาสักข้อเลย จะโดนฟ้องไหม พูดความจริงอ่ะ เพราะฉะนั้นผมเหนื่อยมากนะครับและผมภูมิใจมากว่าไม่ว่าผมจะอยู่ในตำแหน่งนี้ยาวหรือสั้น ผมได้ทำให้คนพิษณุโลกภูมิใจและเป็นที่พูดถึงไปทั่วประเทศแล้ว ทุกท่านครับ แต่สิ่งที่ทำให้ผมเสียใจที่สุดในการเป็นรองประธานสภาคืออะไร ในตอนที่ผมต้องนั่งอยู่บนบัลลังก์ แล้วมีเพื่อนของผมถามกระทู้สด คุณรู้ไหม คนที่มาตอบกระทู้เนี่ย อดีตฮีโร่ผมทั้งนั้นเลย ผมเลือกเขามาตั้งแต่หนุ่มๆ ผมเลือกเขามา ตั้งแต่เขาโดนปฏิวัติผมก็ยังอยู่ข้างเขา ตอนเป็นฝ่ายค้านด้วยกันก็บอกสุดยอด แต่พอมาเป็นรัฐมนตรี เอาไม่ตอบหมาหมาอย่างงี้วะ พอดีอันนี้ไม่ใช่อะไรถามเรื่องหมาพอดี จริงๆนะทุกน้องผมก็ต้องรักษาความเป็นกลางเนาะแต่ผมคิดในใจว่าที่ผ่านมากูเลือกใครไปวะเนี่ย พี่น้องผมเศร้าจริงๆนะ ผมเศร้าจริงๆว่าไอ้คนที่ผมเคยศรัทธาเนี่ยทำไมวันนี้เขาตอบเรื่องแบบเนี้ย ทำไมตอบเรื่องปลาหมอคางดำแบบเนี้ย ทำไมตอบเรื่องกองทัพแบบเนี้ย ทำไมตอบเรื่องเศรษฐกิจแบบนี้ แล้วทำไมอ่ะวันๆไม่เห็นเหนื่อยเลยอ่ะไปเปิดงานนั้นงานนี้ ไปผัดกับข้าวโชว์ ไปเดินแบบ ไปทำอะไรกัน แล้วคนพิษโลกอ่ะร้านปิดหมดแล้วอ่ะ แล้วคนพิษโลกอ่ะทหารโดนซ้อมอีกแล้วอ่ะ แล้วคนพิษโลกตลิ่งพังหมดแล้วอ่ะ ทำไมรัฐมนตรีพวกนี้มันไม่เหนื่อยวะ คำตอบไม่ใช่เพราะเขาไม่เก่ง คำตอบไม่ใช่อะไรเลยแต่เขาไม่มีภาระที่จะรักษาสัญญากับประชาชน